สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆนะคะ วันนี้ก็มาพบเจอกับนกมีดหมอเหมือนเดิมนะคะ ทุกท่าน วันนี้นกมีดหมอก็ได้มีมีดของหลวงพ่อเดิมให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาชมเล่มแรกกันเลยนะคะ เล่มแรกนี้นะคะจะเป็นด้ามงาฝักไม้นะคะ ทุกท่าน งาฉ่ำเป็นสีน้ำผึ้งเลยนะคะ ด้ามงาฝักไม้เล่มนี้นะคะ มีความสวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกท่าน ฝักก็จะรัดด้วยแหมเงินนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นนาคทองนะคะ แล้วก็เงินนะคะ นี่นะคะทุกท่าน ความยาวด้ามรวมฝักเล่มนี้จะอยู่ที่ 15 นิ้วนะคะ ทุกท่าน มีดเล่มนี้จะอยู่ที่ 15 นิ้วนะคะ มีความสวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกท่าน งาเป็นสีน้ำผึ้งเลยนะคะ นี่นะคะ ด้ามเขาจะเป็นเหลี่ยมๆเงาๆนะคะ ทุกท่าน ด้ามงาฝักไม้นะคะ ด้ามรวมฝักความยาวอยู่ที่ 15 นิ้วนะคะ มีดเล่มนี้นะคะ มีความสวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกท่าน เดี๋ยวเรามารับชมด้านในของมีดกันเลยนะคะ นี่นะคะ ปลอกเขานะคะ แห้งแกร่งดีมากๆเลยนะคะ เป็นมีดลายนาคเกี้ยวนะคะ ลายนาคเกี้ยวหรือนาคสมพงษ์นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นยันตรีนะคะ ทุกท่าน ข้างมวลสารแน่นหนาไม่โยกไม่คลอนนะคะ นี่นะคะ เป็นลายนาคเกี้ยวหรือนาคสมพงษ์นะคะ นี่ก็เป็นยันตรีนะคะ ทุกท่าน ตรงนี้ก็จะเป็นยันมหาอุดนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นคาถาพระพุทธเจ้านะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ มีความสวยงามมากๆเลยนะคะ ใบมีดเล่มนี้นะคะ เฉพาะใบนะคะจะมีความยาวอยู่ที่ 9 นิ้วนะคะ เฉพาะใบมีดความยาวอยู่ที่ 9 นิ้ว ถ้าด้ามรวมฝักก็จะอยู่ที่ 15 นิ้วนะคะ มีความสวยงามศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะ เป็นลายนาคเกี้ยวหรือนาคสมพงษ์นะคะ นี่ก็จะเป็นยันตรีนะคะ นะคะ ทุกท่าน นี่ก็จะเป็นยันมหาอุดนะคะ อยู่ฝั่งนี้นะคะ แล้วก็เป็นคาถาพระพุทธเจ้านะคะ ท่านใดมีใจรักและใจศรัทธาวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมนะคะ ก็โทรมาสอบถามนกมีดหมอได้นะคะ เป็นทั้งโทรและไลน์นะคะ ทุกท่าน อยากได้มีดไปบูชาติดบ้านติดตัวติดรถนะคะ เอาไว้ที่บ้านก็เป็นสิริมงคลแก่ตัวเองและครอบครัวมากๆเลยนะคะ ทุกท่าน มีดหลวงพ่อเดิมนะคะ เล่มที่2นี้ก็จะเป็นด้ามงาฝักไม้เช่นกันนะคะ เล่มนี้นะคะ นี่ก็มีความสวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกท่าน ตรงนี้ก็จะรัดด้วยแหมเงินนะคะ ทุกท่าน ฝักจะรัดด้วยแหมเงินนะคะ นี่ก็จะเป็นนาคนะคะ แล้วก็แหมเงินนะคะ อันนี้งาขาววาวเลยนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ ด้ามรวมฝักนะคะ ความยาวจะอยู่ที่ เล่มนี้จะอยู่ที่เกือบ 16 นิ้วนะคะ 15 นิ้วครึ่งนะคะ ทุกท่าน 15 นิ้วครึ่ง จะเป็นมีดควานช้างนะคะ นี่นะคะ ทุกท่านมีความสวยงามมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าเราจะเอาไว้ที่บ้านนะคะ เอาไว้ที่รถติดตัวไปไหนมาไหนนะคะ เราก็เอาไปได้นะคะ ทุกท่าน มีวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมนะคะ ท่านใดมีใจรักและใจศรัทธานะคะ ก็ทักมาโทรมาหานกมีดหมอได้เลยนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ ด้ามงาฝักไม้ เดี๋ยวเรามาชมด้านในกันเลยนะคะ ปอกก็แห้งแกร่งดีมากๆเลยนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ นี่จะเป็นลายน่องสิงนะคะ ข้างมวลสารแน่นหนาไม่โยกไม่คลอนนะคะ ทุกท่าน ลายน่องสิง ใบมีดเขามีความสวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ ข้างมวลสารแน่นหนาไม่โยกไม่คลอนเลยนะคะ นี่นะคะ ความยาวเฉพาะใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ 11 นิ้วนะคะ เล่มนี้ ความยาวเฉพาะใบอยู่ที่ 11 นิ้วนะคะ นี่นะคะ นะคะ ทุกท่าน สวยทั้งสองเล่มเลยนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ นี่นะคะ ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามนกมีดหมอได้นะคะ เป็นทั้งโทรและไลน์นะคะ วันนี้นกมีดหมอก็เอามาให้ทุกท่านได้รับชม2เล่ม2ขนาดนะคะ นะคะ ลายน่องสิงนะคะ ทุกท่านเล่มนี้เป็นน่องสิง นี่นะคะ ใบมีดของเขาก็จะมีความเรียวสวยงามมากๆเลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ก็โทรมาสอบถามนกมีดหมอได้นะคะ สุดท้ายนี้นกมีดหมอก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่กดติดตามกดแชร์ให้นกมีดหมอนะคะ เอาไว้พบเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ